จะเกิดอะไรขึ้นหากเราใส่ Xtep 2000km 3.0 คู่นี้ครบ 200 กิโล สภาพเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ เริ่มจากตัว upper ก่อนเลยนะครับ ตัวหน้าผ้าเนี่ยบอกเลยว่ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ข้างซ้ายข้างขวายังเหมือนเดิมไม่มีปริไม่มีขาดเลยครับ ยิ่งเรื่องอาการย้วยนะครับ บริเวณ forefoot ตรงเนี้ย ไม่มีให้เห็นเลยครับ ยังกระชับเหมือนเดิมแบบวันแรกที่ได้มาเลย เรื่องสีตัวรองเท้านะครับ ทั้งบริเวณโฟม และบริเวณผ้า upper ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ติดแน่นเหมือนเดิมไม่มีหลุดล่อนเลย ตัวพื้นนะครับยังสภาพดีอยู่ ไม่ใช่สิ ยังไม่สึกเลยมากกว่า วันแรกได้มายังไง วันเนี้ยผ่านมา 200 กิโลก็ยังสภาพเดิมเลยครับ ปกติแล้วยะจะเป็นคนที่ลงข้างเท้านะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แต่เท้าขวาจะหนักกว่า แล้วดูสิครับ น้องเขาคือไม่มีอาการสึกอะไรให้เห็นเลยนะฮะ ตัวพื้นโฟมนะครับบริเวณส้นเนี่ย ยังสภาพเดิมไม่มีการยุบไม่มีการย้วยอะไรเลยก้าวตรงๆนะครับ feeling วันแรกที่ได้มายังไงนะครับผ่านมา 200 กิโลวันนี้ยัง feeling เหมือนเดิมเลยครับถ้าจะหาสักจุดหนึ่งที่สึกหรอไปก็คือบริเวณข้อเท้าตรงนี้นะครับก็จะมีการเสียดสีบ้างเนาะก็อาจจะถลอกไปบ้างนะครับมองเห็นไหมประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมคือไม่เป็นปัญหาเลยครับเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆในราคาที่กดมาไม่ถึง 2,000 บาท ใครมองหารองเท้าซ้อมดีๆสักคู่หนึ่งใช้วิ่ง easy ใช้ซ้อมเป็น daily trainer นะครับคู่นี้ยาว่าตอบโจทย์มากๆ ถ้าเกิดจิ้มไปดูที่ตะกร้าที่ปักให้ตรงเนี้ยแล้วยังอยู่ในช่วง flash sale ราคาไม่ถึง 2,000 เนี่ยแนะนำกดไปด่วนๆเลยนะครับกับเจ้า Xtep 2000km 3.0 คู่นี้ครับ